รู้สึกว่าช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์จีนก็ขยันอัปเดตมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านหรือว่าไอเทมใหม่ๆนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็นานๆทีที่จะอัปเดตนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือด่านใหม่ๆไม่เคยที่จะเข้ามาเลยนะครับ ส่วนไอเทมก็เหมือนไปเอาของเก่ากลับมาวนขายใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ผมก็จะมารีวิว มีดสายฟ้าตัวใหม่นะครับ เป็น skin นะครับ แต่ว่า คุณสมบัติพิเศษกว่านะครับ ก็คือ คลิกขวานะครับ เดิมทีนะครับธรรมดานะ คือมันจะชาร์จช้าใช่ไหม แต่ว่าอันใหม่อ่ะคือคลิกขวาชาร์จไวมากนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ ไอ้นี้จะช้านะครับ แต่อันใหม่ก็คือจะไวกว่านะครับ นี่แตกต่างเลยนะครับ โอเค ส่วนเรื่องความแรงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะแตกต่างจากอันเดิมหรือเปล่านะครับ โอ้โห คลิกขวาเป้งเดียวตายเลยนะครับ ปล่อยทีคือตายห่ากันหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไปเราลุยกันเลยดีกว่านะครับ ผมสร้าง เปียตำนานคนเดียวนะครับผม มีดตัวนี้โคตรแรงนะครับ โอ้โห แตกหมด บอลคลิกซ้าย damage เข้าทีละเท่าไหร่ โอ้ช้ามาก ล็อกไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยปุ๊บ โดนไหม โอ้โห โดนด้วยตายเลยว่ะ มีมีดนี้นะครับ เล่นด่านไหนก็ง่ายๆครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่ามีดตัวนี้โคตรแรงนะครับ มีระดับเทพเจ้านะครับ ไม่แรงไม่ได้ปะ ปะโถ เดี๋ยวรอบอสออกมาเลย บอสยังไม่ออกมาอีก เดี๋ยวรอก่อนนะครับ โคตรสะดวกอะมีดเนี้ย เฮ้ย บอสไม่ออกมาเลยเหรอ อ๋อ ลืมไปว่าอัปเดตใหม่นะครับ รอมังกรมาเลย ไม่เลย ปล่อยเลย โดนไหมเอ้ย โดนด้วยว่ะ เอาอีก ไม่ไง ยังไม่ตายนะครับ ตายไหมรอบนี้ ยังไม่ตายนะครับ อึดจังวะ เอาเด้งไปไหนแล้ววะ ผมว่ามันเป็นมีดที่แบบแรงโคตรๆเลยนะครับ โอ้โห บอสตายเลย ไอ้เหี้ยแรงเกินไปเปล่า ดีไงแตะไปเด เอาไปอีก โห ไม่โดนเลย นี่คลิกซ้ายเอาก็ได้ อันนี้ไงบอสออกมาแล้วนะครับ บอสด่าน3มาอยู่ด่าน4นะครับ มามึงตาย มึงตาย ไม่ไง เรื่อยๆนะครับ ไม่ไง โอ้โห แตกคู่นะครับ โอเค คราวนี้ก็จะเป็นบอสมังกร2หัวนะครับ มาดูกันซิว่า เลือดจะลดลงไปเยอะหรือเปล่านะครับ พลังโจมตีของผมตอนนี้คือคูณ17นะครับ โห โคตรเร็วอ่ะ เข้าทีละ 15,000 นะครับ ก็ <laughs> damage ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดมาเจอกับบอสเลือดเยอะๆนะครับ ก็จะเข้าประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดมีระเบิดน้ำแข็งกับ JD อ่ะ ผมว่าน่าจะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เข้าเท่าไหร่ 32,000 นะครับ ก็คูณ2ไปนะครับ ปล่อยเรื่อยๆเลย เอ้า ทำไมไม่มาให้วะ ถ้าคูณ20ก็น่าจะประมาณ 18,000 ถึงปะ ผมก็แบบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นมอนเลือดน้อยๆอ่ะ ตายชัวร์ครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นบอสแบบเลือดเยอะๆเหมือนอันเนี้ยคือแบบว่า สกิดทีละนิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับ มา Fear of Death นะครับ เรื่อยๆเลย ไม่ต้องใช้ปืนยิงนะครับ ใช้มีดเล่มเดียวก็พอแล้ว โอ้โห แล้วผมก็เสือกไม่ตายอีกนะครับ ไอ้เหี้ยมันเป็น skill ของสัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่ใจ แต่รอบนี้ผมตายแน่เฮือตายเลย ไป มีดของเรามาเลย มีดตัวนี้โคตรแรง ไม่ไง เป็นไงล่ะ 35,000 นะครับ นี่ไง โดนไปเลย ไม่ไง สัตว์เลี้ยงน่าจะดีพอสมควรเลยนะครับ ที่แบบว่ากันตายได้ตั้งรอบหนึ่ง เอ๊ะ หรือว่าเป็นของ skill สัตว์เลี้ยงวะ ไม่รู้เหมือนกันผมไม่แน่ใจ เอื้อ ตาย เดี๋ยวๆปาระเบิดไปกัน ปึ๊บ ไปเลย พวกมอนพวกนี้เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังก็ได้นะครับ คลิกซ้ายเอา ไป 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 หมดครับ โอ้โห คลิกเดียวก็หมดแล้วอ่ะ จริงๆ มาเด เคลียร์ก่อน เคลียร์มอนข้างๆก่อน โอ้ย ตายยากกว่าใจแอน ไอ้เหี้ย damage มันเข้าน้อย ต้องคลิกขวา นี่ไง นี่ไงไปเด มารอมอนลงมาครับ ไม่ไง โดนไปเด หลังแดง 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 แทบจะแบบว่าไม่ค่อยโดนเลย ต้องงี้นะครับ ไม่ไง แต่ว่า damage ไม่โดนบอสเลย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับ ไม่ไงไปเด ไม่ไงไปอีก เดี๋ยวนะ เราต้องใช้คลิกขวานะครับ กับตัวใจแอนนะครับ โอเคหมดแล้ว คลิกขวาชาร์จเลย ไม่ไง เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีกเด ปล่อยอีกครับ โดนหลังแดงไหม ไม่โดน ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ไง ใกล้ตายแล้ว บอสใกล้ตายแล้วครับ โอ้ชิวๆอะครับ จะชิวไปไหน เดี๋ยว ใจแอน โดนปะวะ เฮ้ย โดน โดนเว้ย โดนเว้ย แตกไปเด ไป รอบนี้มึงตายแน่ มึงไม่รอดแน่ หรือเปล่าวะ โอ้ยยังจะรอดอีก เอ้า ไม่โดนบอสเหรอ ไม่สะกิดเลย เดี๋ยว เคลียร์ใจแอนก่อน เดี๋ยว โดนปะวะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ นี่แหละ รอบนี้มึงตาย แตกไปดิมึง โอ้ จบซะแล้ว โอ้โห เป็นมีดที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับ แล้วรุ่นต่อๆไปผมว่ามันน่าจะชาร์จไวแน่เลยนะครับ แล้วแบบว่าแรงกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ